สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ เครื่อง test ท่อแบบมือโยกนะครับ รุ่น ZD ห้าสิบ นะครับ pressure อยู่ที่ ศูนย์ถึงห้าสิบ กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรนะครับ flow อยู่ที่ สิบหก มิลลิลิตรต่อการโยก หนึ่ง ครั้งนะครับ ตัวนี้ทนแรงดันสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบ บาร์นะครับ ตัวเครื่องก็จะมีเกจนะครับ ตัวนี้ก็จะมีอยู่ สาม ค่านะครับ ก็จะมีค่าวงในสุดนะครับ ก็จะเป็นตัวเมกะปาสคาลนะครับ ตัวนี้ก็มี หนึ่งถึงเจ็ด นะครับ ตัว พี เอส ไอ ก็ ศูนย์ถึงหนึ่งพัน นะครับ ตัวบาร์ก็มี ศูนย์ถึงเจ็ดสิบ บาร์นะครับ ซึ่งตัวนี้สามารถทำได้อยู่ที่ ห้าสิบ บาร์นะครับ ก็จะมีวาล์วเปิดปิด วาล์วไล่อากาศ ข้อต่อนะครับ การโยก ครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นข้อต่อทองเหลืองนะครับ ทั้งเซตนะครับ ตัวนี้ก็ความจุของถังตัวนี้ก็อยู่ที่ เจ็ด ลิตรนะครับ ฉะนั้นเราจะมีตัวใช้ในการ test ก็คือที่ใช้ตามบ้านก็ท่อ พี วี ซี นะครับ ท่อ พี พี อาร์ นะครับ แล้วก็พวกท่อเหล็กท่อกัลวาไนซ์นะครับ พวกนี้แต่ละตัวนะครับจะมีทนแรงดันไม่เท่ากันนะครับ โดยปกติเราจะใช้ท่อ พี วี ซี นะครับที่ทนแรงดันอยู่ประมาณ สิบสามจุดห้า บาร์นะครับ ตัวนี้ถ้าตัวนี้ก็ขึ้นมาขยับเป็น ยี่สิบ แล้วก็ถ้าเป็นท่อเหล็กก็ ห้าสิบ นะครับ พวกนี้เราจะใช้ในการ test ก็คือเวลาที่ช่างเดินท่อในระบบที่บ้านโรงงานหรืออะไรก็ช่างนะครับ ในเกรดของท่อ พี วี ซี เนี่ยพวกนี้เวลาเขาต่อจอยต่ออะไรเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะทำการ test ทดสอบแรงดันหรือหาจุดรั่วในระบบนะครับ วิธีการก็ง่ายๆนะครับ เติมน้ำเข้ามาในตัวอุปกรณ์ test ตัวนี้นะครับ ก็ใส่ให้พอดีพอดีนะครับแล้วก็ต่อท่อกับท่อที่เราจะ test นะครับ ต่อข้อต่อให้มันมั่นคงนะครับ ตัวนี้ก็เกลียวสี่หุนมาตรฐานนะครับ ตัวนี้เป็นแบบจำลองนะครับ พอขันแน่นแล้วนะครับ ก็ ไล่ลมเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ทำการอัด ตัวนี้อยู่ที่ สิบสาม นะครับ ก็ต้องอัดไปที่ประมาณ สิบสาม นะครับ เสร็จแล้วก็จะทิ้งไว้จะเป็น สี่ ชั่วโมง หก ชั่วโมงข้ามคืน หรือแล้วแต่สะดวกในการ test นะครับ เพราะว่าถ้าพื้นที่มันไม่มากเนี่ย ก็สามารถ test ทิ้งไว้แค่ประมาณชั่วโมงก็ได้ ฉะนั้นมันต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ไม่ใช่ว่าพอใส่น้ำเต็มเกจไม่ลดแล้วจบเลยนะครับ เพราะว่าต้องหารอยตามด รอยรั่วต่างๆนะครับ ทิ้งระยะเวลาไว้นะครับ ยิ่งนานยิ่งดี ถ้าทิ้งข้ามคืนได้จะดีที่สุดนะครับ เพราะว่าอุณหภูมิน้ำมันมีการเปลี่ยนแปลง ฉะนั้นแรงดันท่อก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ต่อไปเดี๋ยวผมจะมา test ของท่อ พี พี อาร์ นะครับ คลายแรงดันออก ตัวนี้ก็ทนแรงดันได้อยู่ประมาณ ยี่สิบ นะครับ ถ้าในความเป็นจริงในการติดตั้งท่อผมคงจะหมุนแบบนี้ไม่ได้นะครับ ฉะนั้นจะมีข้อต่อตรงนี้มันขันแยกกันนะครับ ขันตัวนี้แล้วขันตัวนี้เข้ามาอัด ตัวนี้จะเป็นฟรีได้นะครับ สำหรับท่อตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบ บาร์นะครับ นะครับยี่สิบ ไม่มีจุดรั่วนะครับไม่มีน้ำไม่มีอะไรออกส่วนใหญ่ก็จะ test ตามพวกข้อต่อต่างๆถ้ามันรั่วมันจะรั่วตรงนี้ถ้าท่อแตกก็จะรั่วจุดตรงกลางต่อไปเราก็จะมา test ตัวท่อเหล็กกันนะครับตัวนี้ทนแรงดันสูงสุดอยู่ที่ห้าสิบบาร์นะครับ ถ้างี้นะครับเกจตก มันเกิดการรั่วซึมนะครับ ข้อต่อเกลียวไม่แน่นอย่างเงี้ยใช้ไม่ได้ก็ต้องมาทำการแก้ไข หลังจากการที่เมื่อกี้รั่วตรงนี้ครับทำการแก้ไขใหม่นะครับใส่เทปพันเกลียวไปใหม่ก็ มาลอง test อีกรอบนะครับ นะครับนี่ห้าสิบไม่มีรอยรั่วละเกจก็จะคงที่ ฉะนั้นจะสังเกตนะครับพวกนี้เวลาถ้าเกิดรอยรั่วปุ๊บเนี่ยเกจมันก็จะตก ฉะนั้นเวลาเราเดินท่อเราก็จะไปหาจุดทีละจุดเพราะว่ามันเราต้องเดินจากไล่จากต้นทางไปเรื่อยๆจุดที่เสี่ยงก็คือพวกข้อต่อทั้งหมดนะครับที่จะมีปัญหาก็จะเช็คจุดพวกนั้นก่อนถ้าท่อเดินแนวตรงก็ข้อต่อที่มันต่อสวมเฉยๆจะเป็นสามทางข้องอข้อลดขนาดต่างๆนะครับที่จะมีปัญหาฉะนั้นพวกนี้มันสามารถเช็คได้นะครับในอาคาร ในบ้านเรือนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ